มาถึงตรงนี้แล้วผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยคงได้ทำความรู้จักกับ DriveWorks ได้ลองทำตาม 4 Steps to Automation หรือว่า 4 ขั้นตอนง่ายๆ ในการทำงาน Design Automation ด้วย DriveWorks กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เราทำกันมาจะเป็นในส่วนของ Section ที่เป็น SOLIDWORKS Part นะครับ ทีนี้แล้วถ้าเป็น SOLIDWORKS Assembly ล่ะ Step จะมีความแตกต่างกันยังไงบ้างกับ Step ในส่วนของ SOLIDWORKS Part นะครับ ผมต้องบอกตรงนี้เลยว่า Step นะครับ เหมือนกันเลย ก็คือเริ่มด้วยการ Capture ใช่ไหมครับ แล้วก็สร้างฟอร์มเนาะ create form ถัดจากนั้นก็สร้าง rules นะครับแล้วก็ใช้งาน run project นั่นเอง Step นะครับทุกอย่างเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าด้วยความที่ assembly นะครับประกอบไปด้วยหลาย ๆ part เนี่ย เราจึงต้องทำ step เหล่านั้นนะครับ ในไฟล์ part ทุกไฟล์ที่เราต้องการที่จะ drive ผมต้องขอย้ำว่าเฉพาะในไฟล์ part ที่เราต้องการที่จะ drive หรือขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงเท่านั้นนะครับ ไฟล์ที่เราสามารถที่จะใช้เป็น standard part ได้เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องทำ step เหล่านี้เลยนะครับ เราสามารถปล่อยได้เฉยๆเลย แล้วก็จะมี step เริ่มต้นนิดนึงนะครับ ก็คือ step ในส่วนของการ capture assembly structure ก็คือเป็นการเลือกนั่นเองว่าเราต้องการที่จะ drive component ไหนใน assembly บ้างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ดูกันถัดจากนี้เลยนะครับ ใน section ของการ apply 4 steps to automation สำหรับ SOLIDWORKS Assembly ผมจะขอยกตัวอย่างด้วยชิ้นงานชิ้นนี้เลยนะครับ เป็น SOLIDWORKS Assembly ที่เป็นโต๊ะตัวนี้นะครับ เราจะใช้โต๊ะตัวนี้ในการ Set up ให้เป็น Master Model สำหรับ DriveWorks เพื่อใช้เป็นโปรเจกต์ในการสร้าง Custom Model ใหม่ๆ หรือก็คือเป็นโต๊ะในลักษณะที่มีรายละเอียดบางอย่างแตกต่างออกไป มีไซส์ มีขนาด มี Dimension แตกต่างออกไปนั่นเองนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ